ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปของวันนี้ครับกับข่าวสารของวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านชลบุรี FC กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการรายงานเปิดเผยออกมาเลยครับว่าทางด้านสโมสรชลบุรี FC อดีตแชมป์ไทยลีก1สมัยครับเตรียมที่จะได้ตัวอย่างทางด้านอีชานดองห้องเครื่องอดีตทีมชาติเกาหลีใต้ครับเข้ามาร่วมทีมในฤดูกาลหน้าเลยครับ อย่างไรก็ตามครับแข้งวัย 30 ปีนั้นครับส่วนสูงถึง 185 เซนติเมตรครับเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและกองกลางครับเคยผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสรในบ้านเกิดทั้งสโมสรกวางจู FC เจจูยูไนเต็ดซัมจูซัมมูและทางด้านกินชอนยูไนเต็ดส่วนในนามทีมชาตินั้นครับเคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ครับอยู่ 23 ปีและชุดใหญ่ครับเมื่อปี 2015 และทั้งหมด 2 นัดครับในยุคของทางด้านชินเตยังอีกด้วยเลยครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอินชานดองนั้นครับเคยคว้าแชมป์เคลีก2สมัยครับกับทางด้านเจจูยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล 2020 กวางจู FC ครับเมื่อฤดูกาล 2022 และอยู่ในชุดแชมป์ของทางด้านเอเชียตะวันออก 2015 กับทีมชาติเกาหลีใต้โดยคาดว่าน่าจะเปิดตัวกับชลบุรี FC ครับในวันที่ 6 มิถุนายนนี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่2ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตครับได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านอิรฟาน ดอเลาะกองกลางจากทางด้านดินแดนด้ามขวานจังหวัดนราธิวาสของบุรีรัมย์ครับดีกรีกัปตันทีมชุดU23 ปีของทีมชาติไทยครับได้ตกเป็นข่าวว่าอาจจะไปสวมเสื้อกับทางด้านราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ลุยศึกไทยลีกในฤดูกาล 2023 เลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านอิรฟาน ดอเลาะนั้นครับลงเล่นไทยลีกนัดแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในฤดูกาล 2018 นัดที่ชนะของทางด้านราชนาวีครับไป 4-0 โดยลงสำรองแทนที่ของทางด้านเจ้าโนตจักรพันธ์แก้วพรหมแต่ก็ยังไม่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของปราสาทสายฟ้าได้ครับแถมบางเกมครับได้โอกาสลงสนามก็ถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายอีกต่างหากเลยครับและโดยทั้งนี้ครับก็ยังไม่มีการยืนยันจากทั้งสองสโมสรเลยครับถึงดีลดังกล่าวว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่3ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านพิศาลดอกไม้แก้วกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดยังรอความชัดเจนครับจากทางด้านสวรรค์แคทนครราชสีมามาด้า FC ซะก่อนครับก่อนที่จะตัดสินใจอนาคตครับแต่ก็ออกมายืนยันอีกครั้งว่ายังไม่ได้ตกลงไปเฝ้าเสาให้กับทางด้านสโมสรพีทีประจวบ FC แต่อย่างใดก่อนเลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ได้มีกระแสข่าวตามโลกออนไลน์เลยครับว่าทางด้านเจ้าเอหรือทางด้านพิศาลดอกไม้แก้วครับผู้รักษาประตูจอมเก่าวัย 39 ปีที่ยังฟิตครับและเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นที่ผ่านมาจนติดท็อปของผู้รักษาประตูครับจอมเซฟในฤดูกาลที่ผ่านมาเตรียมที่จะย้ายไปเฝ้าเสาให้กับทางด้านต่อพิฆาตพีทีประจวบ FC แหละครับแต่ถึงในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับผู้สื่อข่าวของทางด้านสยามสปอร์ตครับได้สอบถามไปยังทางด้านพิศาลดอกไม้แก้วถึงกรณีข่าวดังกล่าวเลยครับและก็ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าข่าวนี้ครับยังไม่เป็นความจริงผมยังมีสัญญาอยู่กับทางด้านโคราชอยู่แต่ตอนนี้ครับไม่รู้แนวทางของโคราชเลยครับยังเงียบอยู่เลยครับและสำหรับทางด้านพิศาลดอกไม้แก้วนั้นครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับลงเล่นให้กับทางด้านสวรรค์แคทครับนครราชสีมามาได้4ครับไป29นัดจาก30นัดและช่วยเซฟจังหวะครับสำคัญมากมายแม้ว่าสุดท้ายแล้วครับทีมต้นสังกัดครับก็จะร่วงตกชั้นไปเล่นในลีกพระรองแต่ผลงานส่วนตัวของทางด้านพิศาลดอกไม้แก้วครับถือว่ายอดเยี่ยมอย่างมากเลยเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารต่อไปครับเราไปอัปเดตให้กันหน่อยครับที่ทางด้านศึกพระรองครับหรือไทยลีก2ครับในตลาดซื้อขายครับเมื่อล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านพยัคฆ์รัตนาครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านปิยชนกดาวฤทธิ์ครับหลังหมดสัญญากับ BG ปทุมเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเชียงใหม่ FC นั้นครับทีมในศึก M150 แชมเปี้ยนชิพครับหรือไทยลีก2ครับล่าสุดได้ยืนยันเลยครับที่จะปิดดีลคว้าตัวทางด้านปิยชนกดาวฤทธิ์กองหลังวัย30 ปีครับลุยศึกในฤดูกาล 2023 นะครับ หรือซึ่งอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านปิยชนกดาวฤทธิ์นั้นครับเพิ่งหมดสัญญากับต้นสังกัดที่แท้จริงครับหรือทางด้านสโมสรแม่อย่างทางด้าน BG ปทุมครับส่วนผลงานการถูกปล่อยยืมมาช่วยทางด้านพยัคฆ์ร้านนาในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นครับที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่ทีมครับจะตัดสินใจครับเซ็นมาช่วยต่อในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้แหละครับและสำหรับทางด้านปิยชนกดาวฤทธิ์นั้นครับกองหลังจอมแกร่งครับเจ้าของส่วนสูงถึง190เซนติเมตรครับโดดเด่นในลูกของกลางอากาศครับสะสมประสบการณ์บนเวทีลีกมาเกือบ10 ปีเคยค้าแข่งให้กับทางด้าน BG ปทุมการท่าเรือ FC ราชประชาสุพรรณบุรี FC ก่อนจะย้ายเข้าสู่ทางด้านถ้ำพยัคฆ์ล้านนาครับหรือทางด้านเชียงใหม่ FC ซีซั่นล่าสุดก็คือ 2022 โดยลงแข่งขันในลีกไปทั้งหมด 21 นัดโดยกันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่น้องใหม่ของศึกไทยลีก2ในฤดูกาลหน้ากันหน่อยครับอย่างทางด้านทัพเจ้าแห่งนักษัตริย์ครับหรือทางด้าน MS นครศรีซิตี้ครับล่าสุดครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านณัฐพัฒน์วรรณมาศครับ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งอนาคตไกลครับเข้ามาร่วมทีมสู้ศึกใน M150 แชมเปี้ยนชิพหรือฤดูกาล 2023 นะครับโดยสำหรับทางด้านเจ้าเมกนั้นครับเป็นเด็กหนุ่มจากท่าศาลาครับ ถือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเจ้าตัวนั้นครับเริ่มต้นสัญญาเข้าสู่ทีมในเดือนสิงหาคมครับผู้ศึกไทยลีก2อีกทั้งครับยังเป็นนักศึกษาของทางด้านม.วลัยลักษณ์อีกด้วยครับคนแรกที่เล่นนักฟุตบอลเป็นอาชีพสโมสรอีกด้วยครับและสำหรับทางด้านนันทพัฒน์นั้นครับถือเป็นแข้งรายที่3ครับที่ทางด้าน MS นครศรีซิตี้ได้เสริมต่อครับก็คือจากทางด้านศิวกรคิดขยันครับและทางด้านนิพจน์รัตนบุญเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ